มาครับทุกคนกับซุปเจ้าหนูเรมี่ครับ
มาลองทำซุปมันฝรั่ง Ratatouille สุด creamy จากเจ้าหนูเรมี่กันครับ
Nice job เรมี่
Let's get it ซุปครีมหม้อใหญ่ที่เจ้าหนูเรมี่ปรุงรสในการ์ตูนเหมือนจะไม่ได้มีระบุว่าคือซุปอะไร แต่จากวัตถุดิบนานาเนี่ยก็พอสรุปได้ว่าน่าจะเป็นซุปมันฝรั่งนะครับ ที่เมนูนี้เราจะเริ่มด้วยการผัดต้นกระเทียมหัวหอมกระเทียมกับเกลือให้เขาสลดดี ใส่ไวน์ขาวหรือน้ำส้มสายชูองุ่นที่หากใช้ก็ระวังพรวดนะครับ อันนี้ผมว่าเยอะไปหน่อยมันจะแอบติดเปรี้ยวนิดนึงแถมแสบตาด้วย ต่อไปก็พวกสมุนไพรไทม์โรสแมรี่มีอะไรก็จัดใส่ลงไปได้พร้อมกับมันฝรั่งนะ ปรุงเกลือพริกไทยตามชอบฮะใส่น้ำสต๊อกลงไปแล้วก็ปล่อยเขาเคี่ยวไว้จนกว่ามันฝรั่งจะนิ่มมีดทิ่มผ่านบรึบแบบนี้ ก็ตักแยกมันฝรั่งออกมาเก็บไว้นิดนึงไว้ใส่ตอนท้ายนะ แล้วก็จับที่เหลือเนี่ยยัดใส่เครื่องปั่นกดปุ่มผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี ซุปมันฝรั่งสุด creamy ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมจะเอาเขามาลงหม้ออีกรอบหนึ่งเติมครีมเข้าไปหน่อยซุปมันจะได้มีความมันนัวขึ้น แล้วหากใครมีชีสอะไรอยู่จะใส่เข้าไปเพิ่มเพื่อแต่งรสชาติก็ได้ หรือจะลองชิมรสชาติง่าย ๆ แบบนี้ก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยอร่อยนะเนี่ยเขาจะเป็นซุปหอมๆนัวๆที่ได้ความครีมมาจากแป้งของมันฝรั่งเป็นหลักนะครับ มันอาจจะดูไม่คุ้นเคยนะ แต่เฮ้ยอร่อยใช้ได้เลยแหละ ที่ยังไงไว้เพื่อนๆไปลองทำกันดูได้ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โชคดีฮะ